แบตหมดแล้วอะสิ
เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้อง test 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 ได้แหละ เอาละครับ สำหรับเทปแรก ของรายการ Bike Check Check a Bike เนี่ย วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ตัวท็อป เขาเรียกว่าตัวท็อประดับ legendary ของนวมินทร์รามอินทราของเรา นี่โชว์อยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับวันนี้เราจะไปดูรถเขาว่า เขาใช้ รถ อะไร นะอุปกรณ์ที่ใส่ component อะไรบ้างอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงใส่แล้วแบบเก่งจังอะไรเงี้ยอ่ะโอเควันนี้จะไปคุยกับเขา ต้นหยุดหยุดนะฮะเนี่ย มานี่หน่อย
มาดิมาดิ
นี่หน่อยความร่วมมือหน่อยครับให้ความร่วมมือหน่อยครับ
ขอความร่วมมือหนะครับผม
ครับผมครับอ่า สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อชิดครับ
อ่าพี่ชิดปัจจุบันใช้รถอะไรอยู่ครับ
อืม Leader ครับชาโด
อาชาโด
น่าจะใช่นะ
คลาสสิก คลาสสิก
โอเค
อ่าไล่มาที่แฮนด์
อ่ะเรามาไล่อะไรล่ะเราไล่อะไรกันหน่อย
ขอไล่แฮนด์ก่อนไล่แฮนด์ไล่แฮนด์
อันนี้แฮนด์อะไรครับพี่
แผ่นยี่ห้อดาร์ตมัวครับ
ดัดมัว นี่นี่ยกน่าจะยกสองไหม ยกสองนิ้วอ่ะจับสั้น
ตัดสั้น ตัดสั้นเลย
ตัดสั้นโอเค
ปอกแฮนด์ปอกแฮนด์
แผ่นโอดิซี่ครับ
อืม
นี่นี่ของดีนี่นี่
เป็นอันนี้ Odyssey อะไรบ้างอะพี่เป็น Odyssey ธรรมดา
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันยี่ห้อเอล
อ่
อืม
บีเบกอะ
า
อ่าโอเค
stem stem
เต็ม
เต็มทอมสันครับ X เหรอเนี่ยรุ่น
X
X ป่ะ
อ่ะไอ
นี่สังเกตน็อต
อืม หกรูในตำนาน
หกรูในตำนานนะฮะ
ทำมาเพื่ออะไรมั้ง
ตำนาน
ไม่รู
ตำนานอะไรยังมีขายอยู่เลย
้
โอเคขอโทษครับผม
สร้อยคอสร้อยคอไหนสร้อยคอไหน
อันนี้ถ้วยคอคิง
ถ้วยคอคิงครับแล้วก็
นี่
ฝา ฝารองคอเหรอเขาเรียก
อ่าฝารองคออ่า
ขอลองคอ
ของทอมสันครับ
อ่าแหวนรองคอแหวน
ทอมสัน
แหวนรอง
แล้ว
รองคอ
คอทอมสัน
คออ่ะทอมสัน
อ่า
ถ้วยคิง
ครับ
stem stem เอ้ยไม่ใช่ stem ไอตะเกียบ
เต็มไปแล้ว
ตะเกียบครับพี่ตะเกียบ
ตะเกียบตะเกียบอ่ะตะเกียบก่อน
ตะเกียบยี่ห้อ W Blade ครับ ดูดูอาทิตครับ
ดูวัตทริก นี่พิมพ์นิยม
ทรงมันสวยดี
นี
อืม่
ไล่มาที่ชุดดุมนะฮะ
ดุมดุมโปเอ้ยดุมฟิลวูด
ฟิว
อ่า
ปีกเล็กครับปีกเล็ก
นี่ปีกเล็กหน้าปีกเล็ก
อ่า
อืม
ชุดล้อครับ
ล้อ
อันนี้ยางก่อนยางก่อนไหนๆก็ยางมาแล้วอ่า
อ้าวผ่านยางก่อนนะอ้าว
อย่างพานาเลเซอร์ครับ
เออ เลเซอร์
กาวิลคิง เอส เค
plus ตัว plus ตัว
อืม
plus
ไม่รู้อะไรอะ
นี
โอเค
เล่นอย่างเดียว
่
ล้อ เฮดพัท
รอเฮดพัสซัน
อืมอืม
รุ่นอ่ะ
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรอากาไทอากาทุกอากาแท็กอะไรอะไร
อาทิตย์ท้ายอาทิตย์ท้าย อาทิตย์ท้าย
เออ
เล่นอย่างเดียวครับ
อ่าอะไรมาด้านบนก่อนด้านบนนี้
อะไร เบาะเหรอเบาะ
เบาะเบาะเบาะ
เบาะฮุกรุ่น ซี สิบเจ็ด
เจ็ด
ครับ
อ่า
อืม
นี่
หลักอานทอมสัน
อานทอมสัน
Masterpiece
มาสเตอร์พีซ
รุ่นมาสเตอร์พีซ
อืม
ว้า ทำไม Masterpiece เล่นไม่ได้
ใช่
ไม่รู้
คันตุด
อ่ะ
นี่
อันนี้
ขอดูชุดจานหน่อย
ชุดจานก็
หายากหายาก
นี่
ยาก
ใบจานเหรอ ใบจาน T ใช่ไหม T
ที bicycle
สี่สิบสองฟันครับ
อ๋อ
อืม
หายาก
แล้วก็ขาจาน Demolition น่าจะเป็นตัวเก่า
ถ้าเป็นพระก็สมเด็จ
อืมใช่เหรอ
อืม
ถือว่าหายาก
ถ้าเป็นระดับ
ไม่พูดพูด
อ่า
ถ้าเป็นถ้าไปเอสถานหนึ่งอะไรนะ โต๊ะโต๊ะ
<laughs>
โต๊ะ ระดับโต๊ะอ่าโอเค
อ่าแบบโต๊ะแบบโต๊ะ
โอ้พูดมันไม่ได้ขนาดนั้น
เออ
อืมบันไดบันได
ในเขาครับเขาดีเอ็ก
เอา
แล้วฟุตแตบพี่
แบบสมิธลอน
สมิธลอนดอนงาน
ลอน
handmade นะครับอันนี้
อืม
เย็บมือล้วนๆนี่
ถูกดีครับประหยัด
อ่ะอันนี้ดุมดุม
มีอะไรมี
ชุด
หลัง
นี่
ดุมหลังฟิวูดปีกปีกสูงอะปีกใหญ่
ติกสูง อันนี้เป็นติกสูง
อ่า นี่นี่
คอก
คอกยูโร
ยูโรเอเชีย
เอเชียสิบเก้าสิบเก้าฟันครับ
เก้าฟัน
ใช่สิบเก้าฟัน
เก้าทีโอเค
ล็อกลิงก็ฟิวูด
คือวูดเหมือนกัน
ลองฟีวูดเหมือนกัน
โซ
อืม
เขา
เขา
อ่างานเขา
อืม
ครับลิงเขา
นี่
อืม
ส่วนยาง
อันนี้เป็น อ่าไม่เหมือนกัน
กาเวลคิงเอสเอสพัทคนละลายกัน
อืม
ไอ้ยะ
ดอกอันนี้ อันนี้ อันนี้ดอกยังมีอยู่ยังพอมี
นี่พอมี
พอมีพอมีพอมีรถเล่นก็อย่างนี้ธรรมดา
อืมพอมี
หน้าโล้นเลย
อ่า
โอ้
ไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็กากๆแล้ว
บอกนั่ง
โอ้
อืม
นี่อย่าลืมอย่าลืม top cap นี่ top cap
เออ top cap top cap
เขาแบบอะไรอ๋อมันติดมาอยู่แล้วของ
อะดูคัท
ดูคัท
เฟรมก็เนี่ย
อืมเอ้ย frame frame size เท่าไหร่นะพี่โทษที
เฟรม ห้าสิบห้าครับไซส์ห้าสิบห้า
นี่คุณสังเกตนี่ shadow ก็จะมีเนี่ยตรงนี้เนี่ย
สวยนะ
นี่ด้านล่างเนี่ย
ท่อคาวาซากิ
เนี่ยนี่นี่ shadow เนี่ย
อืมตะเข็บตะเข็บโล
design by Tyler Johnson นะครับผม
อืม
นี่ระดับตำนาน
ยอด
ท่อท่อคาวาซากิเล็ก
ท่อคาวาสโกยครับ
เล็กอินไต้หวัน
double butt
อืม
C หนึ่งสามศูนย์
สุดยอด สุดจัด
คาวาสโกย
อืม
มีอะไรจะให้แล้วก็เขามีว่าเป็น ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วก็ ก่อนจากไปผมขอขออย่าง
ก็อะไร
สักหนึ่งบาท สักหนึ่งโชว์
อ๋อ
หนึ่งผลงานโชว์อ่ะ จากช็อตเมื่อกี้ป๋องเมื่อกี้คุณถ่ายไว้อยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่ ผมได้ยินอยู่
ถือว่าเกิดเรื่องสยองขวัญผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยธรรมดาผมก็เข้าใจคนเก่งก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะฮะดูผลงาน ผลงานนะฮะ
เหี้ยอะไรโอ้โห
เอ๊ะ จะ มา ไม่
อืมอืม
ถือว่าตระการตา ตื่นตาตื่นใจ <laughs> ขอบคุณครับผม
ยอด